มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะทุ่งชมข้าวนาปรังงามงามพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ป้ายุสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปชมข้าวนาปรังแล้วก็สิพาไปชมโคกหนองนาน้องสาวจ้าพี่น้องสิพาไปชมข้าวนาปรังอันป้ายุจ้าพี่น้องน้องสาวเฮ็ดนะจ้านี่จ้าพี่น้องสิพามาอันแง่ไข่มดแดงนำจ้าพี่น้องมาเห็นอันทุ่งข้าวนาปรังแล้วจะแม่นงามจะแม่นสะออนค่ะพี่น้องเห็นจั่งซี้ก็โอ้ยสดชื่นเนาะจ้าเนาะเอามาฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะจ้าทางอเมริกาทางยุโรปนะคะทั่วๆอันโลกล่ะค่ะพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี วิวทิวทัศน์บ้านเฮาเนาะจ้านี่ทางอันอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็คือสิคิดฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะ <laughs> เออคือป้าอยู่ถ้าอยู่เยอรมันนี่ค่ะเห็นวิวทิวทัศน์อันบ้านเฮานี่ยามใดนี่โอ้ยอันจะแม่นคิดฮอดบ้านเมืองไทยหลายจ้าเบิ่งออนซอนข้าวเพิ่นค่ะพี่น้องข้าวนาปรังเอออันนี้จะเป็นยอดผักไทรเบิ่งค่ะพี่น้องยอดผักไทรงามงามค่ะพี่น้องเป็นตาเก็บไปลวกอันกินกับตำบักหุ่งอันแซ่บเนาะจ้าเบิ่งออนซอนฮวงข้าวจ้ะพี่น้องบ้านอันป้าอยู่นี่น้ำท่วมสองปีเรียงกันเพราะเอ่อปีนี้หลังจากน้ำลดเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยอันเฮ็ดข้าวนาปรังลองดูเพิ่งเฮ็ดปีแรกจ้ะพี่น้องแต่ว่าได้ผลเกินคาดดูค่ะพี่น้องพู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยโอ้ยออนซอนเนาะจ้าเนาะค่ะ <coughs> พู้นน่ะบักม่วงค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยเห็นบักม่วงแล้วส้มเปรี้ยวปากเนาะจ้ะน้องสาวว่าบักม่วงปีนี้อั่นจับบ่หลายจ้ะพี่น้องต้นบักม่วงตายตั้งเยอะเลยจ้ะเพราะว่าอั่นน้ำท่วมเนาะจ้ะเบิ่งยอดตำลึงเป็นตาเก็บไปลวกแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมร้อนร้อนค่ะพี่น้องบ้านเฮาเมืองไทยร้อนแรงร้อนจนอั่นแสบผิวจน <laughs> อืมป้าอยู่ต้องอั่นกางร่มเดะค่ะพี่น้องมันร้อนแรงนะจ้ะนี่ค่ะโคกหนองนาน้องสาวเห็นไหมคะพี่น้องอืมคันน้ำบ่ท่วมนี่เพิ่นอั่นพืชผักเพิ่นงามงามค่ะพี่น้องเพิ่นอั่นปีที่แล้วเพิ่นส่งรูปไปให้ป้ายุเบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นสิปลูกต้นกล้วยตะไคร้นะคะอืมปลูกงามงามเทิงต้นเอ่อไม้นะจ้ะเทิงกอไผ่ปลูกอั่นกำลังงามได้เก็บผลผลิตนะจ้ะเทิงได้กินเทิงได้ขายนะจ้ะพอดีน้ำมาท่วมอื เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปลูกใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำบ่เพียงพอ เพราะว่า อั่น ต้องการน้ำ อั่น ให้ข้าวนะจ้ะ ข้าวนาปรังเนาะจ้ะ เพิ่นก็ยังเลยบ่ทันได้ลงปลูกอิหยังเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ ต้องมาเริ่มต้นใหม่หมดจ้ะพี่น้อง น้ำท่วมน่าเสียดาย ลงทุนตั้งเยอะเลยจ้ะ เห็นตอบขอบนั่นน่ะจะเป็น อั่น ฟาร์มไก่ โรงไก่เนาะค่ะ พอแต่น้ำท่วม เอ่อ อั่น เพิ่นก็เอาไก่ขึ้นไปไว้บ้านนะจ้ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้เอาลงมาพี้เนาะค่ะ อันนี้ต้นกล้วยเพิ่นปลูกใหม่เดะจ้ะพี่น้อง อือ อือ อั่น มีน้ำหดก็สิงามเร็วอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง กล้วยเพิ่นปลูกเครือใหญ่ใหญ่ เพิ่น อั่น ส่งรูปไปให้ป้ายุเบิ่งเนาะจ้ะ อั่น เครือใหญ่ใหญ่เสร็จแล้วลูกใหญ่ใหญ่แหมจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งเพิ่น อั่น ลงปลูกกล้วยใหม่หลายอยู่จ้ะ เนี่ย โอ้ย มาเดินมาพ้อ อั่น ปลาลูกคอกเบิ่งค่ะพี่น้อง มีทั้งปลาลูกคอกไงนี่ พู้นน่ะ อื้อ เบิ่งหมู่บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อือ แต่ให้เขาเป็น อั่น พันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ให้เขาแพร่นะ นี่โคกหนองนาเพิ่นค่ะพี่น้อง อือ เพิ่นเลี้ยง อั่น กุ้งเลี้ยงปลาจ้ะ พอน้ำมาท่วมก็ไปนำน้ำแก่งหมดเลยค่ะพี่น้อง เทิงกุ้งเทิงปลา บัดนี้สิพากันมาหักหน่อไม้ไปแกงกินจ้ะพี่น้อง โอ้ย แกงหน่อไม้สดสดนี่แซ่บเดะจ้ะพี่น้อง พู้นล่ะเขาเป็นแหนง อืม นี่ อั่น โชคดีอยู่กอไผ่นี่ อั่น เขาบ่ตายจ้ะพี่น้อง น้ำท่วม โอ้ย เป็นตาเสริมกินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะ หน่อไม้แหม <laughs> ค่ะ
โอ้สับสูง
สับหน่อไม้แล้วก็สิพากันไป อั่น แหย่ไข่มดแดง เพิ่นว่าสิไปแหย่ไข่มดแดงเอาไปใส่แกงหน่อไม้พะนั่น อั่น พะนะจ้าพี่น้อง ค่ะ
น่าเสียดายนะเพิ่นเนาะ อันนี้นะโคกหนองนานะ คันเราเฮ็ดไอ้นี่เนี่ยนะ มันสิได้มีน้ำมีหยังแล้วก็เลี้ยงปลาปลูกอิหยังงามงามขึ้นนะ
ป๊าด พู้นล่ะนกแหมพี่น้อง นกอิหยังบุตัวขาวขาวฝูงใหญ่ใหญ่จ้ะ อื้อ มากอนี้ก็ยัง อั่น มีหน่ออยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิสับไปตื่มกันเนาะจ้ะ เอาไปแกงหม้อใหญ่ใหญ่แซ่บแซ่บค่ะ
โลบ่เนาะ น้อยใหญ่ๆติ มันมันคันมันสมบูรณ์มันก็นอนละกิโล
พู้นพอแกงแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งหน่อไม้แหน่โอ้ยเป็นตาแกงแซ่บเนาะจ้าเนาะ เอ้ยเป็นตาออนซอนฮวงข้าวเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ฮวงข้าวฮวงใหญ่ๆโอ้ยเฮ็ดปีแรกเบิ่งแหน่โอ้ยได้อั่นผล ได้ผลเกินคาดเลยพู้นน่ะ เบิ่งวิวทิวทัศน์ป๊าดพี่น้องพู้นน่ะสุดหูหูลูกตาอือ บ่แม่นเอ่อไกลๆพู้นก็ของคนอื่นดอกค่ะพี่น้อง ค่ะพู้นบัดนี้อั่นเดินกลับคืนไปสิไปแหย่ไข่มดแดงบัดนี้ค่ะพี่น้องนั่นหมากม่วงโอ้ยหมากม่วง เป็นตากินอั่นส้มแซ่บเนาะจ้า เอ้โซนทางนี้ก็แม่นของเพิ่นเดะค่ะพี่น้องไปทางพี้ อือ เพิ่นมีนาหลายจ้ะพี่น้องอือเทิงอั่นปู่ย่าเพิ่นบ่เฮ็ดทีนี้เพิ่นก็ให้ลูกเฮ็ดเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวเพิ่นก็ให้ ลูกชายลูกไผ่เฮ็ดจ้าพู้นน่ะค่ะพี่น้องโซนทางนี้ก็เบิ่งแหน่ โซนทางนี้ก็งามงาม อืมเด้อพี่น้องโซนทางนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ โซนทางนี้โอ้ยอั่นทางนี้ยังเขียวอยู่ค่ะยังบ่ทันได้เหลืองปานใดเนาะจ้ะพู้นขึ้นไปพู้นพู้นทางเข้ามาค่ะพี่น้องต้นยูคาลิปตัสเป็นแถวอยู่พู้นทางอั่นเข้ามาเมื่อกี้เนาะจ้ะ อือ แถวนี้พู้นข้างหน้าพู้นก็ต้นบักม่วงค่ะพี่น้องแต่ว่าเหลียวไปคือบ่มีหมากน้องสาวว่าปีนี้อั่นบักม่วงบ่จับเนาะจ้ะ <laughs> เทิงอั่นคนมาแหย่ไข่มดแดงก็อั่นอั่นเก็บไปกินนะจ้ะพี่น้อง ต้นบักม่วงหลายต้นอยู่เดะอยู่หม้องนี้เนาะจ้ะเนี่ย พวกป้าอยู่มาอั่น
มาแย่ก่อน
ปีนั้นเนาะจ้ะนี่มาได้มาเก็บบักม่วงแถวนี้ไปกินอยู่จ้ะนี่ มาเล่นทุ่งกันเนี่ย เบิ่งปีนี้บ่มีเลยจ้ะพี่น้องอือ ยังโชคดีเขาเจ้าอั่นต้นบักม่วงนี่อั่นบ่ตายช่วงตอนน้ำท่วมนะค่ะ อืม ป๊าดพู้นล่ะน้ำในหลุมค่ะ เต็มเลย
เกี่ยว
น้ำ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวอะนะคะพี่น้องกอใหญ่ใหญ่ข้าวมันเป็นตาสะออนแรงค่ะ อื้อเดี๋ยวไปเห็นอันไข่แมงดาคือมันไข่อิหยังน้อนี่น้อนี่ คือจั่งไข่แมงดาเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ค่ะ
มีหังอยู่แต่ว่าอัน มันบ่เป็นตามีไข่พี่เพิ่นมันบ่หังใหญ่นะ บักม่วงบ่ออกหมากเนาะบ่มีหมาก ติ
เพราะว่า มันไข่ดี ไข่ขาว
อืมมีแต่ไข่ผาก อืม อืม อืม
เหี้ย
โอ้ย
เอาเพียเป็นบ่นี่ จับ สั่นเลย หากินซ้ำนี่เห็นไหม หากินซ้ำนี่ โอ้โอ้
มีปะ
นี่อย่างว่าหมด ดอกมันเยอะ เอาดอกเอาเถอะ
โอ้มีไข่อยู่ มีอยู่มีอยู่
แค่เด็กๆก็มีแหละ
อืม <laughs>
ไข่ใหญ่ไข่น้อย
ไข่ไข่ผาก
บ่ถึงอีหลีเตะของ
นี่จ้าแปลงนี้ที่ป้ายุได้มาซื้อไว้เนาะจ้า แปลงนี้อ่าประมาณเจ็ดไร่กว่าจ้าพี่น้องก็ให้น้องสาวเฮ็ดอันข้าวเฮ็ดนาเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดนาปังอันแปลงของป้ายุนี่อยู่สูงแน่เนาะจ้าน้ำบ่ทั่วถึงปานใดค่ะพี่น้องเห็นไหมถอกเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะจ้าพู้นค่ะ เจ็ดไร่ก็หลายอยู่เดะเนาะจ้าพี่น้อง อันต้นยูคาน่ะค่ะเป็นแถวอ้อมอยู่น่ะต้นยูคานี่ก็คือเจ้าของเก่าเขาเจ้าปลูกไว้เนาะจ้า นี่น้องสาวก็ได้ตัดไปขายครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่ล่ะป้าป้ายุก็จำบ่ได้ปานใดจ้ะพี่น้องก็ดีอยู่เนาะจ้าเนาะปลูกต้นยูคาเราสามารถตัดไปขายได้นะ <laughs> ป๊าดแล้วก็กว้างใหญ่อยู่เดะเนาะจ้าพี่น้องเนาะเจ็ดไร่นะเสียดายเอ่อปีที่แล้วกับปีก่อนนี่เฮ็ดนาก็บ่ได้ผลผลิตอิหยังค่ะพี่น้องน้ำท่วมสองปี แต่ละปีก็ลงทุนหลายอยู่เดะจ้า บัดนี้ก็สิเข้าบ้านไปแกงหน่อไม้กินแล้วจ้าพี่น้องตามไปกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า เนี่ยมาฮอดบ้านแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินตั่วจ้าพี่น้องหามาแล้วเออ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินซอยกันจ้า <laughs> นี่ไข่มดแดงก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ค่ะ อืมนี่ก็เป็นอันน้าน้องสาวแม่ป้ายุจ้านี่ อืมไข่มดแดงนะจ้ะพี่น้องเอาไปแกงใส่อันหน่อไม้ ค่ะซอยกันปอกซอยกันเฮ็ดจ้า นี่ก็จะเป็นอ่าน้าอีกคนหนึ่งเนาะค่ะนี่ น้องสาวแม่ป้ายุนั่นล่ะค่ะพี่น้องน้องเอ่อก็คือ แม่ป้ายุนี่เพิ่นจะมีเอ่อน้องหลายคนจ้ะแม่ป้ายุเป็นอันพี่หมู่เนาะจ้ะนี่หน่อไม้ก็ฝานแล้วเดี๋ยวสิเอาไปต้มก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิเอามาแกง
เพิ่นจัดงานศพจั่งซี้เพิ่นก็ เพิ่นก็เอิ้นบริ
บ่ได้อยู่บ้านหลวงหรือเช่าบ้านอยู่
เช่าบ้านอยู่
ผู้ลูกชายผู้พอแรงน้องผู้ลูกชาย
เอาใส่
มันก็ต้องใส่ความสามารถเจ้าของก่อน
เอาใส่เห็นมันหุ้งร้ายปานนั้นบ่
ตอนนี้ใส่ก่อน ลูกเรื่องเดี๋ยวเลยลูกจะเป็นครูอย่างมันก็
ตำจะเอ่อตำบักหุ่งแล้วจั่งค่อยซกเล็กใส่นะเอา
ก็จะไปฝึกสอนมาแล้วว่า
จังกินกับก็ได้ดอกว่า
บ่เอา
ฮะฮะ
เฮ็ดเยอะ บ่บ่ไปรอดบ่
มาซิมดิ
ไปรอดบ่
แล้ว
เราคือคนไทย
เบิ่งได้เว้ย
วัดกันบ่ได้ยายเอ้า ต้มน้ำใส่ละเอิ้นยาย ต้มน้ำอยู่ ต้มแม่แกแบบว่าได้ปิดแม่
มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าเบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเต็มถาดเลยจ้า พู้นน่ะแกงหน่อไม้ร้อนร้อนน่ะ สดสดโอ้ยเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง ค่ะบัดนี้ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ พู้นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บแรงจ้าพี่น้อง กินข้าวหลายหลายคนอันแฮ่งแซ่บจ้า อืม นี่อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งสิแซ่บคำส่ำใดเกลี้ยงซุอย่างเลยจ้าพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ <laughs> เบิ่งเอาโลดจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บซุอย่างซุแนวเลยบัดนี้ แฮ่งกินหลายหลายคนแฮ่งแซ่บเนาะจ้าเนาะ จ้า ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า